ดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนมาเบิ่งตาทอง เฮ็ดหยังตาทอง
ยืนแนมวาวพี่น้อง มันล่มเลยปล่อยวาว
นั่นเด้ วาวอันนี้เด้ บ่ได้เอาอันนี้นะ
ปล่อยมื้อแลงพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลง ตัวนี้ก็ช่วงแลงนั่นแหละเด้อจ้าเด้อนี่ น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อลม เห็นบ่วาว ตาทองปล่อย พู้น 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 ปล่อยแล้วอันหนึ่ง ยังอันสองเด้อจ้าเด้อ ให้พู้น สองอัน สองอันแล้ว สูงๆ แนมเห็นบ่พี่น้อง ซูมเจ้าแนมเห็นบ่ คือแนมบ่เห็นเด้อเนี่ย ให้ โอ้ย เห็นบ่พี่น้องพู้น สองอัน เห็นบ่ มื้อนี้ตาทองม่วนๆ เลย หลังจากมาแต่ แล้วหาเขียด <laughs> ตาทองบ่ได้ว่าไปกินส้มนำเด้อจ้าเด้อนี่ ตาทองปล่อยวาว เออ เพิ่ง พี่น้อง เสียงธนูบ่พี่น้อง <laughs> เป็นตาม่วนบ่พี่น้อง คึดฮอดบ้านบ่ ได้ยินเสียงธนูบ่
อะไร
ได้ยินเสียงธนูบ่พี่น้อง ดังดือดือดึมดือ บ่ทันได้ปล่อยอยู่ นี่ โอ้ มันแฮงอีหลี ไม่ปล่อยอีกเป็นหยังเจ้าแข่งกันทั้งสามเลย นะ โอ้ แม่นปล่อยแล้วอันของกันเด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองวะ
ตัวหนึ่งบ่แซว
เออ เฮ้ย เบิ่งสิล่ะ
มันขึ้นขาด
เต
ของเจ๊กต่ำขาด อู้ ตก
เต
เกือบตกถึงบ้านตาเพชร
ของเจ๊กต่ำยังบ่ทัน ของเจ๊กต่ำบ่ทันได้ปล่อยเด้อจ้า คันของเจ๊กต่ำนั่นมีสี่อยู่สี่อันพุ้น เอาบ่ทันได้ปล่อย ปล่อยแต่ของตาทองก่อนสองอัน เออ ธนูดังดึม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 เลยพี่น้อง เออ ยายบ่ได้ให้เบิ่งตอนปล่อยตอนแล่นเนาะ ยายก็เลยมาให้เบิ่งตอนนี้ <laughs> อีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> สองอันแข่งกันนี่อยู่นั่น <laughs> เห็นแล้วตาทองมาหาหยังตาทอง โอ้ ตาทอง อันนี้ย้อนวาวแล้ว ยายก็ นี่ ตาทองมาหาตา อันนี้ตาทองไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ดหยังล่ะตาทอง ตาทองจะผัดเอี่ยนเด้อจ้าเด้อ เอี่ยนที่หามาแล้วเด้อจ้า มาเอาใบตะเภาเด้อจ้าเด้อ
เขาอยากเขาว่า
เออ เอาเก็บเขา
ผัดเลยนะเพาะเขาว่า
<laughs>
ผัดแซ่บๆ
สิหามาเนาะสาวเนาะ หามา หามาทำกิน ยายกะถ่ายรีวิวเบิ่งตาทองเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นปล่อยวาว
ตอนนี้บ่ได้อยู่ต่ำแล้วเด้อพี่น้อง ว่าวอะ
อยู่สูง
เบิ่งเอาก็ได้พี่น้องบัดนี้ แนมเบิ่งเสือกว่าวก็ได้ แนม
จูน โอ้ย ข่อยบ่จูนเบิ่งดอก ถ่ายแต่เฮ็ดกินก็แล้วดอกเนาะพี่น้องเนาะ
หาอยู่ต่ำแล้วหลายบาทนี่
เออ พี่น้องเห็นบ่ ให้บอกพริกเก็บเท้า เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ ยายเบิ่งรีวิว
หาต้นหอม
<laughs> เออ
เหลืออยู่จักก้อดอก
บักเขือ ห้วย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปั๊ม อันนี้แปะไม้นะเท่านี่ โอ้ย มันบ่หนาวเด้อพี่น้อง มันเป็นแบบเหี่ยวๆ จังได๋ดอกนี่ นี่ เนาะพี่น้อง มันก็ต้องโซนๆ นะ มันมาหลาโพด เนาะพี่น้อง ตัวนี้ว่าหยังล่ะเท่านี่
ตัวนี้ผักชีจีน
ผักชีจีน บ่เกิด บ่เกิด ตัวนี้เด้
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว โอ้ นี่เด้
หอมเปรย์
หอมเปรย์ด้วยจ้า นี่ นี่
ลาวสุดท้าย
บ่เขือ บ่เขือ นี่พี่น้อง บ่เขือ นี่เจ้าเก็บเนี่ยเป็นหยังล่ะนี่ เก็บผักดอง ดองก็มา ดองก็มาหา เดี๋ยวสิเก็บผักดอง <laughs> เก็บบ่เขือไปแล้วปนกันเด้อจ้าเด้อ ได้หยังเนาะมาฝาก
ได้บักขาม
โอ้ย ดองได้บักขามมาฝากเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิเก็บบักเขือฝากดองก่อน <laughs> โอ้ย ยายก็สิเก็บบักเขือฝากดอง ก็เก็บบักพริกฝากดองเด้อจ้านี่ เก็บแล้วจะสิได้ไปเบิ่งตาทองผัด <laughs> เอี่ยนที่หามาเด้อจ้า หาหยัง หาผักชีนี่เด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองเก็บบักเขือ นี่ เก็บบักเขือ เราเอาบักขามมาให้ อันนี้ดองก็มาเก็บเอาเองเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคน อยากกินพริกก็มาเก็บเอาเองเด้อนี่ <laughs> พี่น้องแฟนคลับนี่ ให้อันนี้แล้วก็สิไปเบิ่งตาทองทำกินเด้อจ้านี่ นี่คลิปมั่วๆ เด้อมื้อนี้ คลิปมั่วๆ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับ สู่ผู้สู่คน นี่ ดอง ผักดอง ดองมาเก็บเอาเอง บ่มีเวลาเก็บให้ดอง
ดองก็บ่มีเวลามา
ดองก็บ่มีเวลามา เก็บ เก็บ เออ ยามมานี่ก็มาเอาเด้อ ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะพี่น้อง ก็สิบ่มีเวลามา โดนๆ ค่อยมาเจอกันเทื่อหนึ่ง <laughs> โดนๆ เจอกันทีละครั้ง <laughs> วันนี้ยายก็สิไปเบิ่งตาทองผัดเอี่ยนเลยจ้า หลังจากเก็บผักกับผักอีตู่มาแล้วล่ะ เก็บให้ดองแล้ว ก็ตาทองก็สิมาผัดเอี่ยน กินข้าวแลงเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ ไปเลย มื้อนี้ผัดเอี่ยนที่หามาเลยจ้า นี่ พี่น้อง
คั่วเครื่องเลยเด้อพี่น้อง
คั่วเครื่องหมดทุกอย่าง มีหยังล่ะเครื่องอยู่ในเท้า
ตะไคร้ ขิง ข่า กระเทียม
<laughs> หัวขิงก็ใส่นะ
จ้า
โอ้โห เป็นของเผ็ดๆ หอมเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ต้อง
หอมหอมหอม
ตะหลิวเด้อพี่น้อง
ใส่เอี่ยนลงไป
ใส่ปลาไหลเลยพี่น้อง มัน
ใส่ปลาไหลไปจ้า นี่ หามาก็มาทำกิน พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลย มื้อนี้ก่นบ่ได้เลยเนาะ <laughs> มื้อนี้กินอันนี้เลยบ่ได้เลย มื้อนี้ลุยจนเมื่อยเอแล ได้แต่มื้อวานตัวเดียวเลย เอามาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ คั่วแซ่บๆ เลย อ้าว ผัดเอี่ยน สูตรตาทองใส่บักเขือ <laughs> เอ้ย มีผักนำแน่จังมันแซ่บ เพิ่นว่าตาทองว่า เออ น้ำมันหอยลงไป พี่น้อง
ว่าซอสนำก็ซอสไปนำ
<laughs> เฮ็ดสองเฒ่าก็วุ่นละวุ่นละวาย
ยายเป็นคนเว้าเด้อ
ซอสฝาเขียวลงไป อุ้ย หอมเลยพี่น้อง หอมหอม มาเด้อ มาเอาในยายไปกินเด้อมื้อนี้ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดกิน
มื้อนี้เอาน้ำ
เดียว
เอาน้ำ
สายบรรยากาศนำเนาะเฒ่าเนาะ
เอาน้ำมาโขกเลยได้
โคกลง นี่แหละ น้ำเขา อันนี้แหละเฒ่า ข้อยเห็นเขาเฮ็ดจังซี่แหละ มันแซ่บ มันแซ่บดี น้ำล้าง อุ้ย น้ำอันนี้จังซี่ เอาใส่น้ำมา เอาบักพริกในบักพริกในครกลงมาเนาะจ้ะเนาะ ก็แซ่บแซ่บ บิดผักอยู่ในสวนเด้อจ้านี่ เก็บหลาย เก็บหลายก็บ่เลยบ่มีฮอดใบเนาะเฒ่า <laughs> เออ
ปลูกกินตัว ปลูกขายเนาะพี่
กะซั่นเขาสิว่าอิหยังวะ
เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียงติเนาะพี่น้องเนาะ
มีหน่อยไม่ใช่
พี่น้องของเดือด ป๊าด พี่น้อง เอี่ยนใหญ่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดด้วยจ้า โอ้ เจ้าคือหอมแฮงอะแท้ โอ้ ข้อยอยากเด้ ข้อยบ่ฮู้กลิ่น
อ้าว ซด
ซิม แซ่บๆ เด้อพี่น้อง แซ่บๆ
แซ่บมาก
เออ
มันได้ใส่หยังแซ่บแหละ
ต้องใส่รสดีลงไปนี่จ้ะ แต่ตาทองไม่ได้ใส่ผง ถ้าใส่รสดีแล้วตาทองไม่เคยใส่ผง สูตรตาทอง สูตรพ่อครัวประจำตำแหน่ง ลงไปเด้อจ้านี่ หยังมีหยังเจ้า ต้นหอม
ต้นหอม ผักชี
ผักชี แล้วกะใบหยังเขาเอิ้น
กะเพรา
ใบกะเพราเด้อจ้าเด้อ เอาพี่น้อง มาเอาในยายเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน พี่น้อง ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อ ยายบ่ได้กินอ่างดอกมื้อนี้ ยายก็สิจบคลิปในหม้อกระทะไว้เพียงแค่นี้แหละ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ
กับน้ำเต้าไว้
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ได้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า จุ๊บจุ๊บ
ขี้เผ็ดกิน ขี้เผ็ดกินเห็ด
จ้า มาเอาในยายเลย